สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเมษลัคนาเมษแล้วก็ราศีเมษนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปความรักนะคะ ประจำวันที่ 1 ถึง 15 มิถุนายน 2566 ค่ะ ไปดูกันว่า 2 สัปดาห์นี้นะคะ เพื่อนๆชาวเมษความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ขอไปเปิด Romance Angel นะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวเมษกันก่อนว่า จะบอกอะไรบ้างนะคะ คุณได้ไพ่ Forgiving นะคะ and Learning เป็นไพ่ที่ต้องให้อภัย เพราะที่ผ่านมานั่นอาจจะเป็นการเรียนรู้ก็ได้นะคะ การให้อภัยของคุณเนี่ย การให้อภัยความรักในอดีต มีผลที่จะทำให้ชีวิตรักในปัจจุบันของคุณนั้นมีความสุขค่ะ อาจจะหมายความว่าคุณอาจจะเคยมีแผลในใจในอดีตที่ผ่านมานะคะ แล้วก็อาจจะไม่กล้าเปิดใจที่จะมีความรักครั้งใหม่ กลายเป็นว่ามีความหวาดวิตก มีความหวาดกลัว ที่จะเริ่มต้นกับรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้ หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ย คุณอาจจะเคยมีอดีตความรักกับคนที่คุณเคยรักกันมาก่อน แล้วมันก็มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นแต่ถ้าคนนี้เขาหวนกลับมาในชีวิตของคุณแล้ว เขาสามารถที่จะปรับปรุงตัวได้ และสัญญากับคุณว่าหลังจากนี้ เขาจะทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณควรจะเปิดใจค่ะ อันนี้ไพ่ใบนี้บอกแบบนี้นะคะ ไปดูกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไรอีก แรงดึงดูดแรงปรารถนาระหว่างคุณกับเขานั้น มันยังคงมีอยู่เสมอนะคะ เมื่อนึกถึงกันแล้วยังคงมีโมเมนต์ที่มีความสุข หมายความว่า แปลว่า อาจจะเป็นพลังงานของคนเก่าๆ คนเดิมๆ ที่เคยจบกันไป แต่เมื่อนึกถึงช่วงเวลาดีๆด้วยกันเนี่ย มันยังคงนึกถึงความสุขอยู่เสมอ นั่นหมายความว่าคนเรามีทั้งดีและมีทั้งไม่ถูกใจกันไปบ้าง แต่เชื่อว่ามันอาจจะไม่ใช่ความผิดที่ร้ายแรงจนเราไม่สามารถที่ให้อภัยกันได้หรอกค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของคุณเมื่อนึกถึงเขาแล้ว ใจคุณยังปรารถนา ยังดึงดูดเขา นั่นก็แปลว่าเขาคนนั้นนะคะ ยังมีอิทธิพลกับความรู้สึกของคุณเสมอค่ะ ให้อภัยได้ก็ควรให้อภัยนะคะ อาจจะทำให้ชีวิตรักของคุณนั้น ดีขึ้นก็ได้ ที่ผ่านมาทำไมความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ บางทีเนี่ยมันถึงมีปัญหา มันถึงเป็นไปไม่ได้ มันมีแต่เรื่อง มันมีปัญหา มันมีอุปสรรค ก็แปลว่า ณ ขณะนั้นระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีอะไรที่ดึงดูดกันไม่พอ อาจจะยังรักกันมากไม่พอ อาจจะยังรู้สึกถึงความเสน่หาซึ่งกันและกันไม่พอ อะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ใช่ แต่พอวันหนึ่งเราแยกจากออกกันไปจริงๆเนี่ย เราถึงได้มารู้ว่า เฮ้ย มันไม่ใช่อย่างที่คิด ที่จริงแล้วเขาอาจจะมีความหมายกับเรา แล้วตัวเราเองก็อาจจะมีความหมายสำหรับเขา มากมาย โดยที่ขณะที่ตอนที่เราได้อยู่ด้วยกันน่ะ เราไม่รู้ตัวนะ มันก็เลยทำให้ความรักครั้งนั้นเป็นไปไม่ได้ เท่านั้นเองค่ะ เห็นไหมคะ คือการสับไพ่เนี่ยเราก็สับให้คุณเห็นแบบตรงไปตรงมานะ ไม่ได้มีอะไรมาหมกเม็ดนะคะ เขาเรียกว่า separation การแยกออกจากกันไปแล้ว และก็การให้อภัย การให้อภัยจะทำให้คุณทั้งสองคนนั้นได้กลับมาใช้ชีวิตรักด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณกับเขาควรที่จะใช้เวลาเรียนรู้ ควรที่จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันสองคนเพื่อทำความเข้าใจ เพื่อเรียนรู้จักกันให้มากขึ้นกว่านี้ อะไรก็ได้ที่อยู่ในใจ อะไรที่คุณไม่ชอบเขา อะไรที่เขาไม่ชอบคุณ อะไรที่มันคือ สิ่งที่มันเป็นปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของความรัก คุณกับเขาจะใช้เวลาเพื่อเคลียร์สถานการณ์นั้น หรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองค่ะ คุณนั้นอาจจะเป็นคนผิดก็ได้ ถูกไหม คือมันหมายความว่าการให้อภัยและการเรียนรู้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นฝ่ายผิดเสมอไป ตัวของเพื่อนๆชาวเมษเองเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายผิดที่วันหนึ่งคุณอยากจะกลับไป คุณรู้สึกว่าเขายังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ เมื่อคุณกลับไปขอโอกาสมันก็จะเกิดการให้อภัยนะคะ แล้วก็ถือว่าการกลับมา การแยกจากกันตอนนั้น คบกันตอนนั้นคือการเรียนรู้ และ การกลับมาครั้งนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่ดีมากขึ้นสำหรับคุณและเขาก็เป็นไปได้เช่นกันนะ โอเค ไปดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่อยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ คุณได้ไพ่ Muse in Material Muse of Material ค่ะ เดี๋ยวเราต้องขอเปิดอนุญาตเปิดไพ่หลังกล้องนะ Muse of Material Two of Pentacles อ้าว Two of Material นะคะ Knight of Emotion แล้วก็จะเป็น Three Inspiration ได้ไพ่ Awakening ค่ะ เขาบอกว่า ระหว่างคุณกับเขาว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีอะไรเหมือนกันมากเลย มีจิตวิญญาณเดียวกัน มีความต้องการเหมือนกัน ทำอะไรก็คล้ายๆกัน ทั้งที่จริงแล้วเป้าหมายชีวิต การเดินทางของชีวิต แทบจะเป็นจุดหมายปลายทางที่เดียวกันเลยนะคะ เดียวกันเลย ทีนี้ สองเหรียญเนี่ยจริงๆแล้วระหว่างคุณกับเขาเมื่อมีการแยกออกจากกันด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างก็แล้วแต่คนเราอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันได้ลิ้นกับฟัน ทีนี้พอมันแยกออกจากกันไปแล้วแต่ด้วย energy ที่ เรายังรู้สึกว่า เขายังคงเป็นของเรา เขาเองก็ยังรู้สึกว่าตัวคุณนั้นเนี่ยมันก็ยังเป็นของเขาอยู่ มันก็เลยเป็นความคิดที่ infinity ที่มันไม่สามารถที่จะลืมกันและกันได้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ อะไรที่ดูเหมือนมันเป็นไปไม่ได้ มันก็สามารถที่จะกลับมาเป็นไปได้เช่นกันนะคะ อันนี้หมายถึงการกลับมาและมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัย เขาก็น่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณเองก็น่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าคุณเป็นฝ่ายผิด ถ้าคุณเป็นฝ่ายเทเข้าไป การกลับมาครั้งนี้ คุณก็จะกลับมาแบบมั่นอกมั่นใจว่า คำตอบแล้วเนี่ยคือเขาคือคนที่ใช่ เช่นกัน ถ้าเขาเป็นฝ่ายผิดและเขาเป็นฝ่ายกลับมา เขาก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัยนะคะ Three Inspiration ก็อาจจะหมายถึงการกลับมา แล้วก็ปรับความเข้าใจกัน เรามีเรื่องอะไร เรามีอะไรที่จะต้องพูดต้องคุยไหม การ separation กันตอนนั้น มันทำให้คุณทั้งสองคนได้เรียนรู้อะไร เกี่ยวกับการอยู่คนเดียวบ้าง ทำอะไรให้ได้คิดไหม มันทำให้คุณทั้งสองคนนั้นได้ตื่นรู้เนาะ awakening ก็คือการตื่นรู้ รู้ว่าเวลาอยู่คนเดียวนั้นมันมืดมนขนาดไหน มันมืดมิดขนาดไหน ทีนี้อีกด้านหนึ่งเนี่ย คุณจะคิดเลยว่าการที่คุณกับเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย แท้ที่จริงแล้วมันมีแต่ความสุขความสดใส มันจะเป็นอะไรที่ เรียกว่า สองด้านที่มันแตกต่างกัน แล้วคุณก็จะสัมผัสได้ว่าอย่างด้านหนึ่งด้านซ้ายด้านซ้ายของคุณเนี่ย อยู่คนเดียวมันมืดมนเหลือเกิน เขาเองก็จะรู้สึกเหมือนกับคุณ เขาไม่ได้รู้สึกว่าการที่ไม่มีคุณนั้นมันสว่างไสวไม่ และอีกด้านหนึ่งด้านขวา การที่เคยอยู่กันสองคนนั้น เฮ้ย มันเคยแฮปปี้มีความสุขคุณรู้สึกแบบนั้น เขาก็รู้สึกอย่างนั้นเช่นกันนะโอเค ไปดูกันต่อว่าไพ่อยากบอกอะไร ได้ไพ่ Justice ไพ่การเปลี่ยนแปลงไพ่ เหมือนการกำเนิดใหม่เอาเปลือกนอกออก แล้วก็มองดูที่จิตใจนะคะ เพื่อนๆชาวเมษอาจจะคบอยู่กับชาวราศีตุลก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็น Six Emotion เห็นไหม Six Emotion ก็คือ 6 ถ้วยการกลับมาค่ะการนึกถึงอดีตและก็การหวนกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ Four of Material การกลับมารักและก็ดูแลตัวเองใส่ใจตัวเอง Queens of Emotion แล้วก็ Queens of Voice แม้กระทั่งคนโสดคุณเชื่อไหมชาวเมษแม้กระทั่งคนโสดเนี่ย คุณเป็นคนโสดที่มีอีโก้เยอะมาก เป็นคนโสดที่เชื่อมั่นหัวดื้อในตัวเอง คุณมีวิธีคิดแบบนี้ ดีมันจะต้องเป็นแบบนี้เลวมันจะต้องเป็นแบบนี้ไม่ดีจะต้องเป็นแบบนี้นี่คือสิ่งที่ดีนี่คือสิ่งที่ไม่ดีคุณแยกแยะของคุณคุณคิดเองคุณเองว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้วิธีคิดของคุณถูกต้องแล้วคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตรงนี้แต่ว่าเมื่อการเวลามันผ่านไปนะคะทุกๆคนเนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยน mindset สามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนทัศนคติตัวของคุณก็เช่นกัน คุณไม่สามารถที่จะ เอาความคิดของคุณที่เป็นแบบนี้แล้วมันต้องถูกต้องแบบนี้ตลอดกาลได้นะไพ่ Justice ก็เลยขึ้นมาออกมาบอกว่าคุณต้องลอกคราบคุณออกค่ะความคิดเดิมๆอะไรเดิมๆคุณออกคุณต้องเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่คุณต้องรับรู้พลังงานใหม่ๆคุณต้องยอมรับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยคิดว่ามันไม่ถูกต้อง บางครั้งถูกหรือผิดมันอยู่ที่วิธีคิดและมุมมอง เหรียญหนึ่งเหรียญมันก็สามารถที่จะ มองได้ ตั้งหลายด้านจริงไหมไม่ใช่แค่สองด้านนะ <laughs> ด้านข้างๆก็มองได้จริงไหมใช่ไหมคะมันจะมีด้านใดด้านหนึ่งให้เราได้คิดเสมอเชื่อว่าเพื่อนชาวเมษเองเนี่ยน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้เราคิด แอปเปิลลูกหนึ่งเนี่ยถ้าคุณมองจากด้านหนึ่งมันก็อาจจะสวยงามอาจจะมองอีกด้านหนึ่งอุ้ยสีมันสดดีมองจากอีกด้านหนึ่งทำไมสีมันซีดมองจากอีกด้านหนึ่งทำไมมันมีรอยเน่ามันมีรอยมีหนอนเจาะเห็นไหมคะมันแล้วแต่มุมมองเพราะฉะนั้นแต่สุดท้ายแล้วมันก็คือแอปเปิลถูกไหม เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตัวของคุณเองก็อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปนะคะ ทีนี้ ในมุมมองของคนโสดเนี่ย เวลาที่คุณคิดอะไรได้เยอะมากขึ้นอะไรมากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมองความรักเกี่ยวกับอดีตเนี่ย ไม่ว่าคนคนหนึ่งเนี่ย สมมติว่าคุณ อันนี้สมมุติก่อนนะว่า อันนี้พูดถึงคนโสดก่อนนะ แต่ energy ตรงนี้แน่นอนค่ะว่า คนที่เคย separation กันไป จะมีการหวนกลับมารำลึกถึงอดีต แล้วก็จะกลับมาแฮปปี้มีความสุข อะไรที่มันเคยมีปัญหา อะไรที่มันเคยมุมมอง อะไรที่มันเข้ากันไม่ได้หรืออะไรก็แต่มันก็จะมีการปรับปรุงแก้ไข แล้วก็จริงๆแล้วมันก็แค่เป็นปัญหา ที่มันต้องแก้ไขได้ แต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ใจ แต่สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดบางคนเนี่ย เรียกว่า บางทีมีทัศนคติ กับคนที่มีอดีตที่ไม่สมบูรณ์แบบอะ คุณอาจจะมองเขาในแง่ลบ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นบางคนนะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย เช่น สมมุติว่า คุณเป็นผู้ชายสมมติคุณเป็นผู้ชายราศีเมษ แล้วคุณไปเจอผู้หญิงคนนึง ผู้หญิงคนนี้จริงๆดูดีหมดเลยนะ รูปร่างหน้าตาดี หน้าที่การงานดีทุกอย่างดีหมด แต่เสียอย่างเดียว เธอเคยแต่งงานมาก่อน เธอมีลูกติดมาก่อน แล้วคุณราศีเมษเนี่ยก็จะบอกว่าเสียดายจังเลย ไม่น่าเลย เรายอมรับไม่ได้ บางทีมีความคิดเก่าๆอยู่ว่า ทำไมเราจะต้องได้คนที่มีตำหนิ เรารับไม่ได้จริงๆ เมื่อก่อนคุณอาจจะคิดอย่างนี้ แต่ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่ามันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปได้ ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset คุณก็จะได้นะคะ คุณก็จะได้คนที่ดี คุณก็จะได้คนที่แบบ ถ้าคุณเปิดใจศึกษาดูใจนะ คุณก็จะได้คนที่แบบ เฮ้ยเข้ากันกับคุณได้ เฮ้ยมีความคิดแนวเดียวกัน แล้วคุณก็จะยอมรับว่าคนเราอะมันก็มีอดีตกันทั้งนั้นแหละ บางทีเราอาจจะลืมมองตัวเองว่า เออเราเองก็มีข้อตำหนิเยอะนะ เราก็ไม่ได้เลิศเลอ perfect ขนาดนั้นคนโสดนะ คุณอาจจะคิดแบบนี้ ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ บอกได้เลยนะคะว่าคุณอาจจะได้ใครบางคนที่มีอดีต เป็นตำหนิ มาเป็นคู่ชีวิตของคุณก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ไพ่ Four of Material เนี่ยบ่งบอกว่าถ้าคุณเปิดใจยอมรับนะ รักที่เป็นไปไม่ได้ที่คุณคิดว่าอุ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกในอดีตที่คุณเคยคิดอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นไปได้ คุณจะได้คนที่รักตัวเอง คุณจะได้คนที่ดูแลตัวเอง คุณจะได้คนที่มีคุณค่า ที่จริงแล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนหวงเนื้อหวงตัว เป็นคนดูแลตัวเองเป็นอย่างดี แต่ด้วยความที่ว่าคนเราอะ มันไม่สามารถที่จะอยู่กับคนที่ไม่ใช่ได้ตลอดหรอกค่ะ ฝืนไม่ได้ตลอดหรอกค่ะ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องจบลง ก็ไม่ได้แปลว่าเขาคนนี้จะต้องไปมีคนนั้นคนนี้คนนี้ทั่วๆไป ถูกไหมคะ โอเคไหม คุณเข้าใจตรงนี้นะ แล้วก็ Queen's Emotion เนี่ยออกมาบอกว่า ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองนะ ชาวเมษถ้าคุณเปลี่ยนมุมมอง ถ้าคุณปรับเปลี่ยนทัศนคติ คุณจะได้คนที่ดีเข้ามาเป็นคู่ในช่วง 2 สัปดาห์นี้ คุณอาจจะเจอคนที่มีตำหนิ คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย แต่เขาเป็นคนดีมากๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นคนที่ผ่านอุปสรรค ผ่านปัญหา เป็นคนที่แบบ สู้ชีวิต แต่เขาเป็นคนที่โดดเด่นดูดี แล้วก็มีเสน่ห์ เชื่อว่าถ้าคุณได้หลงไหลได้เจอเขาคุณจะหลงไหลในความเป็นตัวเขา แล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่า ทุกๆคนก็ต้องมีอดีตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีคิดของคุณใหม่แล้ว เพื่อนๆชาวเมษนะไพ่อยากบอกอะไรอีก คุณต้องเป็นคนสมัยใหม่ให้ได้นะ คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ความคิดตัวเองของคุณให้ได้ด้วยนะ เอาความคิดเก่าๆ เอาความคิดโบราณโบราณอะไรบางอย่างออกไป คือไม่ได้หมายก็จะเป็นคนหัวโบราณทุกคนนะ ถ้าคนที่เปลี่ยนได้แล้วก็โอเค แต่บางคนที่เข้ามาฟังตรงนี้ อาจจะเปลี่ยนยังเปลี่ยนไม่ได้ แต่ก็ถือว่าเป็นแนวคิดให้กับเพื่อนๆชาวเมษนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีก 9 ถ้วยค่ะ 10 ถ้วยนะคะ Five of Voice แล้วก็จะเป็น Muse Inspiration ได้ไพ่ Hanged Muse นะคะ เห็นไหมบอกแล้วใช่ไหมว่า เพื่อนๆชาวเมษจะต้องมีทัศนคติและมุมมองที่เปลี่ยนไปจากเดิม แล้วคุณก็จะได้เห็นมุมมองใหม่ๆ เห็นสีสันในชีวิต เห็นโลกที่กว้างขึ้น เห็นความสุขในชีวิตมากขึ้น เห็นอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปจากทัศนคติหรือมุมมองเดิมๆของคุณ คุณจะ <laughs> บางคนอาจจะรู้ตัวว่าฉันตกยุค ฉันตกสมัย ฉันมัวแต่มีความคิดเดิมๆแบบนี้ได้ยังไง คุณจะได้เปลี่ยน คุณจะได้ เรียกว่าคุณจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ อีกมิติหนึ่ง 9ถ้วยออกมาบอกว่าใครที่เป็นคนโสดนี่บอกเลยเลยว่าใครที่เป็นคนโสดลอยตัวอยู่นาน เป็นโสดอยู่นาน หวงความโสดอยู่นานเนี่ย นานจนรู้สึกว่าโอ้โหสงสัยจะต้องอยู่บนคานตลอดไปแล้วถ้าไม่เปลี่ยนความคิด เอาเป็นว่าถ้าใครได้เปลี่ยนความคิดนะ 10 emotions มาเนี่ยเอาแปลว่าแน่นอนค่ะ คุณจะได้เจอรักแท้ คุณจะได้เจอคู่แท้ คุณจะได้เจอ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ว่า คุณอาจจะให้อภัยคนรักของคุณในอดีต แล้วได้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันก็เป็นไปได้เช่นกันเนาะ บางทีคนเราอะผิดพลาดกันได้ไหมผิดพลาดกันได้ คำว่าผิดพลาดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนผิดนะ บางครั้งเราต้องกลับมาพิจารณาตัวเราเองด้วยซ้ำไปว่า เอ๊ะ เราทำอะไรให้เขาอึดอัดใจหรือเปล่า เราทำอะไรที่มันทำให้เขาแบบเกิดอยู่กับเราไม่ได้หรือเปล่า เราเป็นต้นเหตุหรือเปล่า เนี่ยเราต้องกลับมาคิด อะไรที่คุณคิดได้นะคะ แล้วก็เกิดการให้อภัย คุณจะได้กลับมามีครอบครัวที่อบอุ่นน่ารัก นี่คือโอกาสดีๆของคุณนะ การที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้ อาจจะเป็นโอกาสดีๆ ให้คุณได้คิด ให้คุณได้มีสติ นี่คือโอกาสที่หยิบยื่นให้คุณนะ นี่คือใบมะกอกนะ ลูกมะกอก เขาเรียกว่ามันเป็นเครื่องรางของขลังที่อะไรที่เขาเรียกว่าเกิดทำให้เกิดความโชคดี เพราะฉะนั้นคุณลองพิจารณาใหม่ๆนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยมีคุณค่าเท่ากัน มีคุณค่าเหมือนกัน อย่าด้อยค่าคนอื่น อย่าด้อยค่าคนอื่น เพราะว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ย อันนี้เราไม่ได้ว่าทุกคนนะ บางคนจริงๆ คือแบบมีอีโก้เยอะ แล้วบางทีเนี่ยเราอาจจะเผลอใจ เผลอไปด้อยค่าคนที่อยู่ในชีวิตของเราว่าเขาไม่เท่าเทียมกับเรา แล้วเราก็เหมือนกับว่า แบบนะ อยู่เหนือจินตนาการ เหนืออะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายแล้วคนที่เขาไม่สามารถจะอยู่ในชีวิตของคุณได้ เขาก็อาจจะเป็นฝ่ายลาไป แล้วคุณก็อาจจะคิดว่าก็ไม่เป็นไร ฉันเลิศเลอ แบบนี้ค่ะ มันเกิดได้นะจาก energy ที่อ่านมาทั้งหมดนะคะ ที่จับไพ่มาทั้งหมด แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะคิดได้ว่าเขากับคุณก็เท่ากัน เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้น คุณต้องมองสมัย คิดสมัย กลับด้านสมัย คุณต้องเปิดทัศนคติ เปิด อารมณ์มุมมองของคุณใหม่ๆได้แล้ว แล้วคุณก็จะได้เห็นว่าโลกมันเปลี่ยนไป สำหรับเพื่อนๆบางคนนะ ที่อะไรคะ เขาบอกว่า สำหรับเพื่อนๆบางคนที่ยังมีความคิดเดิมๆเก่าๆอยู่ อ่ะ ขอไปสรุปให้คุณอีก5ใบ เดี๋ยวเราจะไปเปิด Oracle ให้นะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Inspiration Queen of Materials Ace of Voice แล้วก็จะเป็น Ace of Emotion Ace of Voice นะคะ สำหรับนะคะสำหรับไพ่5ใบนี้ออกมาบอกว่าเพื่อนๆชาวเมษเพื่อนๆชาวเมษที่ เป็นคนโสดนะคุณอาจจะได้พบเจอกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะจริงๆก็ทั้งสี่ธาตุแหละเนาะทั้งสี่ธาตุแหละหรืออีกกรณีนึงเนี่ยคุณอาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับคนรักเก่าแต่ว่าการเริ่มต้นครั้งนี้การให้โอกาสกันครั้งนี้นะคะมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆตัวของคุณเองก็จะมีความคิดที่เปลี่ยนไปแล้วก็มันจะมีแรงบันดาลใจมีความคิดใหม่ๆคือแบบว่ายอมรับซึ่งกันและกันได้อย่างเต็ม 100% เป็นยังไงเป็นกันไปไหนไปกัน คิดแบบไหนก็โอเคเราจะไม่มีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่คือมันดีแต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนโสดนะคุณจะได้คนที่มีแบบมีinspiration แรงบันดาลใจมีไฟในเรื่องของการทำงานดวงคุณกับดวงเขาจะสนับสนุนกันอยู่ด้วยกันแล้วยิ่งมั่งคั่งยิ่งร่ำรวยพากันไปรวยมีความสุขนะ Queen of Material เนาะมันเป็นแบบราชินีเหรียญน่ะอยู่ด้วยกันแล้วยิ่งมั่งคั่งยิ่งร่ำรวยชีวิตที่สนุกสนานใครที่หัวโบราณใครที่หัวเก่าๆใครที่มีความคิดแบบเหมือนกับอาจจะดูเก่าๆสักนิดนึงเนี่ยเขาคนนี้นะคะก็จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงคุณทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ทันสมัยมากขึ้นเป็นคนที่แบบ ดูแบบไฮโซดูแบบไฮโซแบบไฮเทคคือไฮอะไรแบบเนี้ยคือแบบว่าแต่งตัวทันสมัยแต่งตัววัยรุ่น คุณจะลืมสิ่งเก่าๆในชีวิตของคุณคุณจะลืมอะไรที่มันเป็น เหมือนคนเราบางทีนึกภาพออก คุณนึกภาพคนในนี้ เดี๋ยวนะชอบติดคุณนึกภาพคนที่ชอบสะสมของเก่าได้ไหม มีอะไรก็เก็บเก่าอ่ะ เนี่ย สมมตินะซื้อเสื้อผ้าแบรนด์นู้นแบรนด์นี้รองเท้าแบรนด์นั้นแบรนด์นี้โอ้มีถุงมีกล่องมีนู่นมีนี่สวยงามโอ้เก็บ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 ถุงพลาสติกก็เก็บไอ้นู่นก็เก็บไม่กล้าทิ้งเก็บไว้จนเต็มบ้าน แต่คุณจะได้คนที่มาจัดการมาเคลียร์แล้วก็ถามคุณว่าโอ้ยนี่คุณจะเก็บเอาไว้ทำไมมันรกบ้านคุณควรที่จะเอาของสิ่งนี้ไปบริจาคไปใช้ประโยชน์ไปนู่นไปนี่ไปเถอะแล้วบ้านคุณก็จะโล่งมันก็จะมีแต่หันไปทางไหนมันก็จะสบายหูสบายตา นะคุณจะได้คนแบบนี้เข้ามาในชีวิตของคุณมาเปลี่ยนมุมมองมาเปลี่ยนทัศนคติมาเปลี่ยนโลกทัศน์ของคุณ ดีไหมดีนะคะแล้วทีเนี้ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้น Ace of Oil ออกมาบอกว่า ชีวิตของคุณเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลยจากหัวเก่าๆ คุณจะมีสีสัน คุณจะมีความคิดใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ สร้างสรรค์ใหม่ๆ อะไรใหม่ๆให้กับชีวิต แล้วคุณจะรู้ตัวว่าแท้ที่จริงแล้วคุณเป็นคนที่ดูดีแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ นั่นแหละค่ะ คุณจะได้เจอคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ หรือแม้แต่คนที่ แยกจากกันไป เพราะความไม่เข้าใจกันตั้งแต่ตอนนั้น เพราะเข้ากันไม่ได้ แต่แล้วก็ separation กัน แต่การกลับมาครั้งนี้นะคะ รีที่คุณจะใช้เวลากัน2คนเพื่อปรับความเข้าใจ แล้วคุณก็จะเข้าใจในความเป็นเขา แล้วเขาก็จะเปลี่ยนมาเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนทัศนคติของคุณ แล้วคุณก็จะได้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนั้น เฮ้ย มันใช่ว่ะ มันมีความสุข ทำไมเราถึงหัวดื้อขนาดนี้ คุณอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้นะเพื่อนๆชาวเมษใน2สัปดาห์นี้นะอ่ะ เดี๋ยวไปเปิด ไพ่นะคะ Oracle นะคะ Moon Oracle ให้กับเพื่อนๆชาวเมษอยากบอกอะไรบ้าง คุณได้ไพ่อะไรเนี่ย Fulfillment นั่น เห็นไหม โอ้ Mystical ความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับคุณน่ะ ดีไหมอ่ะ ดีสิ Adventure โอ้ บอกว่าว้าว ว้าวมากๆค่ะ หลังจากนี้นะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะพบกับความสำเร็จความสมหวัง พบกับการเติมเต็มที่สมบูรณ์แบบในชีวิตของคุณที่สุด เพื่อนๆชาวเมษในเรื่องของความรัก คุณจะได้เจอกับปาฏิหาริย์รักเลยนะ The Magical นะคะ มันคือความรักที่บางทีมันเป็นความลึกลับที่คุณจะต้องค้นหา จริงๆมันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติของคนทั่วๆไปที่บางทีเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เขาเข้าใจ แต่สำหรับเพื่อนๆชาวเมษอาจจะต้องทำความเข้าใจยากแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองยากสักนิดนึง แต่สุดท้ายแล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ มีคนที่มีความสามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็มุมมองของคุณได้ราวกับปาฏิหาริย์ คุณจะเจอกับอลังการงานสร้าง คุณจะเจอกับสิ่งมหัศจรรย์ คุณจะเจอกับสิ่งที่คุณไม่เคยเห็น จริงๆนะคะ เราต้องเปิดโลกทัศน์ แล้วก็ Adventure ใบนี้นะคะ ออกมาบอกว่าเดี๋ยวคุณก็จะได้ผจญภัย ได้เรียนรู้ได้เห็น คือคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย เหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบ ทันสมัย เป็นคนที่แบบว่า เห็นโลกใบนี้กว้างใหญ่ไพศาลมากๆ แล้วเขากำลังจะพาคุณเนี่ยไปท่องโลก ไปท่องโลก ไปท่องโลก ไปให้รู้ว่าตรงนี้มีอันนี้ อันนี้มีอันนี้ อันนี้มีอันนี้ อันนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้แล้ว แบบนี้แล้ว แบบนี้แล้ว แล้วคุณก็จะรู้สึก ว้าว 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 อู้ อู้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมฉันไม่เคยรู้ อะไรแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรักของเพื่อนๆชาวเมษนะ คุณจะได้เจอกับปาฏิหาริย์รักที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ หรือคนที่ เคยไม่ลงรอยกับคุณนี่แหละค่ะ เขาก็จะกลับมาเพราะว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่ แล้วก็เข้าใจในความเป็นตัวของคุณมากๆ และการกลับมาครั้งนี้ เขาก็จะมาสร้างปาฏิหาริย์ให้กับคุณด้วยนะคะ